สวัสดีครับ ผมดร.ทายาท ศรีปลั่งครับ ผมอยากจะชักชวนให้มาสนใจในหลักสูตร OKR นะครับ ที่จะนำเสนอนะครับ มีเนื้อหาที่มีความชัดเจน มีทั้งองค์ความรู้เบื้องต้น และตัวอย่างของ OKR นะครับ ในหลักสูตรนี้เราจะได้ทราบถึงการนำ OKR ไปใช้ในองค์กร และได้ทราบความแตกต่างระหว่าง OKR กับ เค พี ไอ นะครับ นอกจากนี้ยังมีวิธีการในการนำ OKR ไปฟื้นฟูธุรกิจในทั้งช่วงวิกฤตและช่วงปกตินะครับ เมื่อเหตุการณ์กลับเข้ามาสู่ระยะปกติใหม่ด้วยนะครับ ผมได้สร้างหนึ่งบทเลยสำหรับชาว เอช อาร์ นะครับ เพื่อที่จะนำเอา OKR ไปใช้ในองค์กรนะครับ เป็นทั้งตัวระบบเลย บทบาทหน้าที่นะครับ และสร้างความชัดเจนระหว่างการนำ OKR ไปใช้กับ เค พี ไอ ไปใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และสามารถเอาไปสื่อสารให้กับพนักงานและผู้บริหารได้อย่างชัดเจนด้วยครับ สุดพิเศษอีกประการหนึ่งก็คือในทุกท้ายบทนะครับ จะมีแบบทดสอบเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ ในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับ เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติม เป็นข้อทดสอบที่จำลองสถานการณ์จริงๆนะครับ แล้วเราทำไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมอยากจะให้มาศึกษาและนำเอามาใช้ในหลักสูตรนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เราจะเห็นคุณค่าของ OKR และตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในแบบฝึกหัดและบทเรียนนี้ด้วยครับ